เอาบรรยากาศย้ายเฮือนมาฝากจ้ะพี่น้อง สวัสดีอินเจแปนจ้า ย้ายบ้านวันที่ 5 ตุลานะคะ ปกติเก็บของอีหลี ผัวปุ้มก็สิเก็บใส่กะลังส่วนหนึ่งไว้แล้ว กะลังนี่ก็สิได้มาจากบริษัทย้ายบ้าน เขาเจ้าสิเตรียมไว้ให้เฮาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ของที่เห็นอยู่นี่ก็คือสิถิ่มเบิดเด้นี่ ของที่สิถิ่มก็สิมีหลายเติบอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าของส่วนหนึ่งเฮาก็บ่อยากเอาไปนำเบิด เพราะว่าก็สิเป็นของพ่อปู่แม่ย่า แต่ว่าเขาเจ้าซังแล้วก็ย้านเขาเจ้าว่า ว่าย้ายเฮือนไปแล้วก็ยังเอาของเขาเจ้าไปใช้นำอยู่ แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่ได้เอาไปใช้คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ก็จักสิว่าจั่งใด ส่วนหนึ่งเฮาก็บ่ได้อยากถิ่ม และตอนนี้เฮาก็ยังบ่ทันได้มีเงินพร้อมที่สิซื้อใหม่ มีเงินพุ้นล่ะค่อยสิทยอยซื้อ แล้วก็สิทยอยถิ่มไปนำ เฮ็ดปุ๊บปั๊บเทื่อเดียวบ่ได้อีหลี สิพามาเบิ่งบรรยากาศห้องใหม่พี่น้อง ส่วนตรงนี้คือห้องใหม่ที่บริษัทย้ายของเขาเจ้าย้ายมาให้แล้วเรียบร้อย ที่เห็นเป็นสีฟ้าๆ นี่ก็คือฟิวเจอร์บอร์ดกันกระแทกพี่น้อง จั่งสิบ่ได้ไปเสียดสีนำผนัง นำบ้าน นำอาคารของลูกค้าให้มันเสียหาย แล้วเขาเจ้าก็สิมีแนวปูนำพื้นนำเด้พี่น้อง กันพื้นเสียหายคือกัน เทื่อแรกปุ้มนึกว่าแม่นปุ้มสิขนของมาบ่หลาย เต็มสองห้องอันตันไว้พี่น้อง อันนี้คือสภาพมื้อเช้านี้ ที่ปุ้มกับผัวพากันซอยกันจัด สองผัวเมียซอยกันประมาณ 3-4 ชั่วโมงนี่ล่ะพี่น้อง ส่วนสิแล้วก็เมื่อยแอกแลกพุ้นล่ะ ตอนนี้จัดของแล้วก็ประมาณ 80-90% แล้วล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเร็วหลายเติบอยู่ สภาพก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เรียบร้อยดีบ่ ของบางอย่างก็สิมีวางไว้แล้ว แล้วก็ลืม หลงหมอกหลงหม่องไปเป็นธรรมดาล่ะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้ชินกับบ้านใหม่ ค่อยๆอยู่ค่อยๆไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง